เคครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรครับผม
เรื่องกระป๋องค่ะ กระป๋องอลูมิเนียม
ทำไมอะครับกระป๋องอลูมิเนียมทำไมล่ะครับ
อาใช่ กระป๋องอลูมิเนียม เอ่อ จะมี สอง ชนิดนะคะ ก็คืออันหนึ่งจะเป็นเหล็ก อีกอันหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียม
ครับผม ครับ
เออ อันนี้เป็นกระป๋องเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่ม ก อ่า เป็นกาแฟ
แล้วความต่างนี้มันดูกันยังไงได้บ้างอะครับ
อาดู ดู ดูสีของมันสิคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ย ซ้ายมือของคุณเนี่ยจะเป็นเหล็ก ขวามือของคุณก็จะเป็นอลูมิเนียม
อืม
แล้วลองจับดูก็ได้ค่ะว่า ถ้ามันเป็นเหล็กมันจะแข็ง ๆ แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันบีบแล้วก็จะนิ่มมากเลยค่ะ
อ๋อมันก็จะเหมือนกระป๋องโค้กใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะมันก็คือ
อ่า
อ่า แบบเดียวกันกับกระป๋องโค้ก
แล้วถ้าเป็นกระป๋องเหล็กจะบีบเข้าไหมครับ
ไม่ บีบไม่เข้านี่ไงคะ เห็นไหมคะ บีบยังไงก็ไม่เข้า
อ๋อโอเคได้เลยครับแล้วตัวราคาอย่างเงี้ยครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อันนี้สาม บาทค่ะ อันนี้ ยี่สิบสอง บาทค่ะ
อ่าแล้วไอ้พวกนี้เราจะเรียกกันยังไงบ้างครับสำหรับตัวสินค้า
อันนี้เรียกว่ากระป๋องทุบ
อ่าโอเค
กระป๋องเหล็ก
ครับ
และอันนี้เรียกว่าอลูมิเนียม กระป๋องอลูมิเนียม
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับเอ่อเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยค่ะ อ้าว ผิด